ทำอะไรดีวะ อะไรดีวะ ซีซั่นไหม เอาซีซั่นพาดีไหมเนี่ย ทำคลิปรีวิวของดีกว่า โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire Max N อีกเช่นเคย มาทำอะไรกันนะ เข้ามาดีๆ ไม่มีอะไรทำ วันอาทิตย์ทั้งทีไม่มีอะไรทำ วันนี้ก็จะมารีวิวของในซีซั่น Booyah เนาะ แต่ชุดตัวผู้หญิง แต่รีวิวคือมันแค่ชุดนะ
Can I trust you? Who wants to go for a run?
ชุดของ Booyah ก็จะเป็นชุดของแม็กไง ของโมโค่อะ ของโมโค่ แต่ก็ไม่ได้รีวิวคนเดียว มันไม่มีชุดน่ะ มันไม่มีอะ มันไม่มีคนช่วยอะ มันจะประมาณนี้อะ ประมาณนี้ก็ไม่ได้ใส่ไง
Connection established.
เดี๋ยวมารีวิว
Can you? I love feeling the wind in my hair.
ขั้นซีซั่นที่ 42 นะครับ นั่นกดกัน อันนี้เข้าไปนะ สกินรถสปอร์ตก็คือสกินรถสปอร์ตไม่แต่เลย ไม่ใช่ละ สกินมังกร ยอมรับว่าสวย นี่ก็รูป อันนี้ก็มาจากนี้ นี่ก็ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ หัวราชามังกร แล้วก็เสื้อ โอเค ขั้นที่ 15 ขั้นที่ 30 ของสายเติมก็จะเป็นรูปภาพโปรไฟล์ พื้นหลัง แบนเนอร์ สรุปมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย ของสายฟรีขั้นที่ 40 ก็เป็นเสื้อกั๊กฟรีอะไรเนี่ย เป็นรูปโปรไฟล์ ขั้นที่ 50 ของสายเติม ชุดผู้หญิงฟรีๆ อะไรทีเดียว ไม่ใช่คนกางเกง อยากให้มันต่อกับเนี้ย กางเกงเนี้ย ต่อกันอะ เสื้อกับตรงอันนี้กางเกงกับผิวๆ อันเนี้ย ต่อกันอะ ทุกคนเอาไปใส่เล่นกันแน่ๆ ยอมรับหัวสวย นี่ครับ ขั้นที่อันนี้ก็ 80 ก็ได้ประมาณ ขั้น 80 ได้สกินไม้เป็นบอล เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันก็ไม่เห็นเยอะกันเลยวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ขั้นที่ 100 ของสายฟรีก็จะเป็นเสื้อนี้ ไอ้บอดอะไรเนี่ย อันนี้คือของเรแน่นะ กดจบซีซั่นนี้ไปก็หมดละ ของเรแน่นอน โปรไฟล์ที่ใส่อยู่นี่ ระเบิดยอมรับสวยมาก นี่คือรูปโปรไฟล์แล้วก็ขั้นที่150ของไซฟี่ ก็เป็นโปรไฟล์ แบนเนอร์แบนเนอร์ มันเหมือนกันเลยอ่ะดูดีๆนะ เนี่ยเหมือนกันเลย ขั้นที่150เหมือนกันของสายเติมก็จะเป็นกล่องศพ เพิ่มรีวิว season pass ซีซั่นแรกเลย อันนี้ขั้นที่200ก็จะเป็นกระเป๋า ของสายเติมและของสายฟรี สายฟรีมันก็สวยเหมือนกันนะอย่าไม่ไป ขั้นที่225ก็จะเป็น เสื้อของตัวผู้ชาย
Let's warm up.
ตัวผู้หญิงนะ ครับ
Let's warm up.
นี่คือเสื้อของตัวผู้หญิงเนาะ
Let's warm up.
เคลลี่จะร้องอะไรยังไง
Who wants to go for a run? Connection established.
นะคะใส่เสื้อของอันนี้ก็จะเป็นแบบ
Can you hear me?
เสื้อฟรีลมเสื้อลมหัวเติม
Somewhere.
ก็สวยเหมือนกันนะนี่
Someday.
แต่แม็กซิมิละ ลงเล่นหมวดอะไรดีหมวดหมวดใหม่หมวดใหม่ แรมเพจแรมเพจแรมเพจ ใส่นี่ไปดีคนเดียวมันเดียวเดียวเดียว อย่าลืมกระเป๋านะครับอย่าลืมกระเป๋า นี่คือกระเป๋า ถามว่าได้ซีซั่นพามาจากอะไร เห็นเพชรได้ไหม <laughs> นี่ก็จะบอกว่าก็ได้ทำการ ติดไปนิดหน่อย ในการเติมเกมกุจวัน skin โลของใส่ฟรีก็สวย สวยเป็นยังไง skin รถสปอร์ต ไม่น่าได้ขับหรอกมั้ง ไอ้บอลล่มชูชีพไหนวะอันนี้อันไหนวะ ไหนนี่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ ตีบัตรดีจากที่ว่าเจอผมโดนทีมแกงครับ ข่าวโดนมีประกาศจากแกงผมแน่นอนครับโดนทีมแกง แกงอะไรเหรอ เดี๋ยวเปิดให้ดู ทุกคนจำกิจกรรมบูยาชูดได้ไหม กิจกรรมนี้ผมโดนแกงครับโดนแกล้งบันไดสองใบ มันขึ้นอย่างนี้บอกว่าตับเตียวบันไดมอนสองใบใช่ไหม มันไม่เข้าไปที่ผม ไม่นั่นเหรอ มันก็ไม่มีเห็นไหม หลังจากที่ผมได้ช่วยไปผมก็ไม่มีแบบมันก็ไม่ได้อะมันก็ไม่เด้งอ่ะ โอ้ไม่พูดเรื่องทำเพียง ไปกันเลยสิว่า เดี๋ยวไปนึงรีวิวของก่อน ของลดราคา นี่กลับมาแล้วเหรอ ไม่ไปแล้ว เนี่ยอันนี้เขากลับมาแล้วอีกแล้วเหรอ ประมาณ2 ปีที่แล้วเลยปะ ถ้าจะไม่ผิดซีซั่นนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ซีซั่นนี่ คืออะไรวะ น่าจะข้ามเป้าไม่จำไม่ได้แล้ว ผมยังครับเนี่ย ก็อยากเล่นกับผมดิ โอ้กู ขอครับผมยิงได้ ไม่รู้จะปกติ ซื้อมันมีเปรียบเพื่อนเลยถ้า ไม่ควรตกจากที่สูงเอาจริงๆไม่ใช่มันว่ามันไม่ดีกว่าตัวตานะครับให้คุณตกจากที่สูงว่าเรารอสักพักหนึ่งเราก็จะได้เลือดฟรีๆอ่ะ ประมาณนี้ คือแบบเราทำอะไรก็ได้ให้มันเสียเลือดอ่ะ นี่เราคือทำอะไรก็ได้ให้มันเสียเลือดเราก็จะได้ เลือดมันฟรีๆครับ เออ อยากเล่นอยู่พอดี สองแม็ก ไม่มีใครลงกับข้าเลยหรือ โอเคไม่มีก็ได้ โอเคไม่มีก็ได้ข้าบอกว่าไม่ได้เติม ไม่ได้เติมไม่ใช่ เดี๋ยวผมตัวนี้ดีกว่าไม่แต่ง นี่ได้กระเป๋าสองเมล ไปเด้อ คือหมดนี้ถ้าใครเคยเล่น ถ้าใครได้มาวิ่งเร็วเนี่ยไม่รู้ปุ๊บคิดดู ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไหม เจ้าข้าคือเจ้าพระเจ้ามังกร กูจะทำอะไรก็ได้แล้วกู มีปัญหาเปล่า จะเทียงเหรอจะเทียงผมไม่มีดูหลวกขาวๆข้างล่างนะครับ กูรู้สึกเหมือนมีคน กูรู้กะ เมื่อกี้ไม่ใช่กบกรอบม่วงกรอบทองเลยนะกรอบน้ำเงินล้วนๆนะครับเมื่อกี้ มองทันอยู่นะ ใครฟูเนี่ย หนึ่งเพิ่มความแม่นยำเดี๋ยวเป็น ชอบยิงเป้าอยู่บ่อยๆ ไม่มีเอเลยเหรอ ไม่มีปืนอื่นเลยเหรอ นอกจากเอเนี่ย ลองเริ่มลองเลย ซองผมไม่เป็นซองยาวไม่ได้ซอง เขาเรียกซองสเปซใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ที่นี่ไฟมาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันดูสมจริงไง ถ้าไม่สมจริงกูจะเล่นของป้าเสงนะครับ freefire ปกติหน้าตาก็สวยแล้วเริ่มเกมมาเนี่ย คือเป็นคนที่ชอบเล่น freefire บ่อยๆนะ เกมอื่นถ้าดูช่องดีๆนะไม่ค่อยมีอ่ะ มีแต่ฟรีฟง freefire ร้องอยู่นั่นน่ะ น้องเล่นเกมเหมือนนี้เล่นเกมเหมือนนี้ เหมือนเพื่อนร้อง ไม่ปวดอะไรแถวนี้เนี่ย พระเจ้าเบื่อเปล่า นี่ ขอบ๊อบยุ่งด้วยหน่อยนะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีคน ไม่ต้องรู้สึกแล้วเสียงตีนใช่เลยเนี่ย เจะยิ่งอ่ะเหมือนเนี่ย อันนี้มัน
ตัดมาที่ตาใหม่เลยแล้วกันนะครับ
ก็ระเบิด ช่วยอะไร
ตอนนี้ก็เหมือนเดิมมาพากย์ทีหลัง คือเสียงคือมันจะพากย์ตอนแค่ลงเครื่องบิน รับกรุณารับชมเหตุต่อไปด้วยจักรยานนะครับ
ฟรี คือผมมัน น่าจะคลิปซีซั่นนี้รู้สึกจะไม่มีนะ ไม่มีจริงๆอ่ะ ใครดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันลุงบอก กดแชร์นะผู้ติดตามนี้ยังไม่ถึง12ขอสัก20คนเดี๋ยวทำคลิปฉลอง แล้วแจกบัตรกู มีนั่งก่อน กินเหล้าไหน คนเขาเล่นกันอยู่เนี่ย ในส่งอันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นมา มันมีคนอ่ะ เขาจะมีเฟซอะไรไหม กูปาระเบิดขึ้นมาวะ อยู่ไซ่กูจะฆ่ามึง อยู่ไซ่ ไม่ได้อยู่ในบ้านใช่ไหม อุ้ย <laughs> ก็แบบโคตรตรง โคตรตึง โคตรตรงอะไรโคตรตึง ปืนนี่ได้แล้ว นี่ก็จะกลายเป็นครับ จะวิ่งไปไหนมาเร็วขึ้นเนี่ย หรือเคียววิ่งโคตรเร็วอะ เราไม่ต้องวิ่งไปเราไม่ต้องขับรถก็ได้นะมันเร็วกว่ารถอยู่แล้วไง คือเรายิงลูกซองแรง นะครับแต่ไม่ได้กระเป๋าสามเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปฟาร์มกัน ถ้ามีวิ่งเร็วให้แนะนำให้เก็บไว้เลย เราเอานำมาจากซ้ำศพการซ้ำศพนะครับ เฮ้ยก็เกินไป ถ้าซ้ำศพแล้วได้ของเพิ่มขึ้นอีกโคตรห่านะ นี่ครับผมว่าแล้วต้องมีคน สกบสักไปเด้อ นี่ยังสีด้านเหมือนเดิมครับ เออ เนี่ยเจอคนละหลังเนี่ยก็ยังไม่ทันได้รีวิวซีซั่นพาร์ทเลย ก็คิดไม่ถึง20 นาที โอเคได้ไม่อย่างนี้ ไปรีวิวในโซนก็ได้ มันคือเป็นสิทธิ์สีกระสุนที่มันในเก่ามากเลยนะ อุตส่าห์ได้บัฟวิ่งเร็วกูตายปั๊บเลยดู อุ้ยผู้สาว งานทำอ่ะ เฮ้ยวะ เฮ้ยชิดู นี่ไงถ้า299ไม่ถึง น้องสาวสวัสดี เก็บซ้ำศพไปคนนี้ไหมเนี่ยโอ้ย เฮ้ยมันตึงพูดมีท่าเดียวเหรอ เอาท่าอื่นมั้งมันเยอะเกิน สู้ตัวกันอีกเดียวเหรอ โอเคครับซีซั่นที่42ซีซั่นที่42มังกรเพลิงไม่เพลิงได้ไง โอเคจบคลิป จบ
เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ที่เธอเป็นเธอ
ไม่รู้ดิ ดูไปแล้วกัน
อย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอ
เอาจริงๆนะเพื่ออะไรวะเนี่ย
แบบนี้นะดี แล้ว